สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้เราจะตำน้ำพริกกบจุกกันนะเจ้า หรือว่ากบภูเขานะเจ้า อันนี้ก็หน้าตากบจุกก็ประมาณนี้นะเจ้า หรือว่ากบภูเขาเนาะ ไปหน้าเตากันดีกว่านะเจ้า เอาทุกอย่างลงไปต้มนะเจ้า ก็จะมีหอมแดง มะกอกป่า ตะไคร้ แล้วก็กบนะเจ้า ตั้งทิ้งไว้เดือดบะลอดบะลอด รอกบสุกกบเปื่อยสักกำนึ่งนะเจ้า สุกเรียบร้อยเราก็จะตักใส่ภาชนะพักให้เย็นนะเจ้า ก็เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกบกันนะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยนะเจ้า ทั้งกบทั้งมะกอกป่าทั้งหอมบัวนะเจ้า ไปดูแม่ตำน้ำพริกกันเนาะ อ้าว เกลือป่นใส่ลงไป ชูรสให้น้อยนึงนะเจ้า ตามด้วยกระเทียมนะเจ้า หอมแดงนะเจ้า ใส่ลงไปเนาะ พริกแห้งป่นนะเจ้า จะใช้เป็นเม็ดก็ได้เนาะ อ่า คราวนี้ก็มาโขลกให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ใส่เนื้อกบนะ เราแกะเรียบร้อยนะ ใส่ลงไปนะเจ้า อ่า มาโขลกแล้วมาป่นให้ละเอียดนะเจ้า น้ำต้มกบยังต้องใช้นะเจ้า เราจะตำน้ำพริกแบบคลุกคลิกนะ น้ำพริกอ้อยเนาะนะคะ มีน้ำพอคลุกคลิกคลุกคลิกนะเจ้า อ่า ต้นหอมผักชีนะเจ้า หั่นซอยใส่ลงไปนะเจ้า ตามด้วยบักกอกป่านะ มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ต้องใส่นะเจ้า คราวนี้ก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติเนาะ จางยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางยังก็ไปลวกผักกันดีกว่านะเจ้า มีบะน้อยตอบบะเขือพวงนะเจ้า อาต้มพอสุกนะเจ้า กินกับน้ำพริกกบนะเหมาะขนาด